การเขียนอธิบาย การเขียนอธิบาย เป็นการเขียนเพื่อสื่อสารให้เกิดความกระจ่างแจ้งเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง กลวิธีการเขียนอธิบาย ผู้เขียนต้องใช้วิธีการให้ความกระจ่าง เพื่อให้ผู้รับสารเข้าใจเรื่องราวอย่างถูกต้อง ได้แก่ การยกตัวอย่าง การนิยาม การกล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำที่แปลกออกไป การให้ข้อมูล และการขยายความโดยการให้เหตุผล การเขียนอธิบายที่ดี หนึ่ง การวางแผนการเขียน เป็นการกำหนดโครงเรื่องเป็นหัวข้อคร่าวๆ จากหัวข้อใหญ่ไปหัวข้อย่อย หรือเรียงลำดับตามความสำคัญ สอง การกำหนดส่วนประกอบของเนื้อหา ได้แก่ ส่วนนำ ส่วนเนื้อเรื่อง และส่วนท้าย สาม มีเนื้อหาสาระถูกต้องเหมาะสม แสดงความรู้ที่ลึกซึ้ง ความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นกลางของผู้เขียนด้วย สี่ เรียงลำดับเนื้อหาอย่างเป็นระบบ แบ่งหัวข้อ ห้า ใช้วิธีการอธิบายที่ดี คือ การใช้ภาษาดี ทั้งทางด้านการใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เหมาะสม เข้าใจง่าย สั้นกระชับ ชัดเจน หก อ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูล เจ็ด รูปแบบการนำเสนอเหมาะสม ได้แก่ ภาพประกอบ แผนภูมิ กราฟ ตาราง ตัวเลข สถิติ